สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะใช้โปรแกรมภาษา C นะคะ ในการคำนวณหาค่า EIR หรือกฎของโอห์มนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนเราก็จะกำหนด library ให้เขา แล้วก็จะมีคำสั่ง void main คำสั่ง clear ต่อไปเราจะเปิดห้องให้เขานะคะ ทุกคน ห้องเนี่ย ห้องเราจะใช้เป็น float นะคะทุกคน เพราะว่าเนื่องจาก float เนี่ยเป็นการรับค่าตัวเลขที่เป็นทศนิยมนะคะ ในการหาค่า EIR เนี่ย มันก็จะมีทั้งการคูณและการหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลขผลลัพธ์เนี่ยมีความเป็นไปได้มากว่าจะออกมาเป็นทศนิยมนะคะ เราก็เลยจะใช้เป็นประเภทของ float นะคะ ชื่อก็จะมีทั้งหมดนี้ดังนี้นะคะ จะมี E I R นะคะทุกคน ต่อมาห้อง char นะคะ เราก็จะกำหนดให้ห้อง char เนี่ยมีชื่อว่า select นะคะทุกคน ตัวต่อมานะคะ printf คำสั่งนี้จะเป็นการประกาศชื่อนะคะ เป็นการประกาศตัวอักษรหรือตัวชื่อนะคะทุกคน e เล็ก e ใหญ่เนี่ยก็จะคือ voltage นะคะทุกคนคือแรงดัน I เล็ก I ใหญ่ก็คือ current นะคะทุกคนคือกระแส ส่วน R เล็กและ R ใหญ่เนี่ยก็คือ resistance นะคะ คือค่าตัวต้านทานนะคะ ต่อมาคำสั่งในแถวนี้นะคะทุกคน ก็จะยังอยู่กับเป็นการแสดงผลนะคะทุกคน select your mean นะคะ ใน select เนี่ย เราจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ c นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นการรับค่าที่เป็นตัวอักษรนะคะ ตัวต่อมาคำสั่ง if นะคะทุกคน ตัวคำสั่ง if นี้ก็คือ ถ้านะคะ ในวงเล็บนี้ก็จะมี select ก็จะหมายถึงว่าถ้า select คือผลลัพธ์นะคะ เท่ากับ e ใหญ่หรือ select เท่ากับ e เล็กนะคะ เราก็จะให้เขาแสดงผลเป็น i ก็คือเปอร์เซ็นต์ f แล้วก็เป็น r เปอร์เซ็นต์ f เหมือนกันนะคะทุกคน โดยการให้ i กับ r เนี่ยคูณกันแล้ว ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นการหาค่า e นะคะ นี่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ f คูณเปอร์เซ็นต์ f เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f นะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ จุดนี้คือ จุดนี้ก็มีส่วนในการคำนวณนะคะทุกคน เราก็จะเอา I คูณ R มันก็จะเท่ากับ E นะคะ แล้วเราจะไปลองแสดงผลให้ดูกันนะคะทุกคน หน้าตาผลลัพธ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ในการ ทำเนี่ย ในขั้นตอนนี้เรากำลังจะหาแรงดันก็คือ E นะคะทุกคน เราก็จะใส่เป็นE พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะทำการกด enter ทีนี้เขาจะบอกว่า please enter I ก็เป็นการให้เรากรอกค่าของ I นะคะ คือค่ากระแส สมมุติว่า I เนี่ยมีค่าอยู่ที่ 15 นะคะ ต่อมา please enter R เป็นการ ป้อนข้อมูลที่เป็น เลขของตัวต้านทานนะคะสมมุติว่าตัวต้านทานก็คือ 20 นะคะทุกคน แล้วก็กด enter ต่อไป นี่เขาก็จะทำการคำนวณมาให้เรานะคะ ก็จะประมาณว่า your voltage เท่ากับ 15 คูณ 20 เท่ากับ 300 โวลต์นะคะทุกคน ค่า I หรือค่ากระแสนะคะทุกคน เราก็จะยังอยู่ใน คำสั่งของ if เหมือนเดิม ถ้านะคะ ภายใต้คำสั่ง if เนี่ย ก็จะมีปีกกา ทั้งปีกกาเปิดและปีกกาปิดนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมในคำสั่งนี้ถึงไม่มีเซมิโคลอนนะคะทุกคน ถ้าเราใส่เครื่องหมายเซมิโคลอนลงไปเนี่ย เครื่องหมายนี้เป็นการปิดท้ายประโยคนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเราใส่เข้าไปก็เหมือนว่าเป็นการปิดคำสั่งนี้โดยมันจะสิ้นสุดอะค่ะที่ตรงนี้ ซึ่งคำสั่ง if เนี่ยจะไม่มี เซมิโคลอนนะคะทุกคน ก็คือจะมีแค่ปีกกาเลย เพราะว่าเราจะให้คำสั่งทุกคำสั่งเนี่ยอยู่ภายในของ if นี้นะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นการหาค่าของ I หรือกระแสนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมเราก็จะกำหนดให้ if ถ้า select เท่ากับ I ใหญ่หรือ select I เล็กนะคะทุกคน เราก็จะทำการ please enter e ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของค่าแรงดัน C ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ f นะคะทุกคน เพราะว่า มันเป็น ตัวเลขทศนิยมนะคะทุกคน ถ้าเราจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ d เนี่ย มันเป็นเลขจำนวนเต็มมันก็ไม่ได้นะคะทุกคน ต่อไป please enter r กรอกข้อของตัวต้านกรอกข้อมูลของตัวต้านทาน C นะคะ ตัวต่อมานะคะ แถวนี้ก็จะกำหนดให้ I เท่ากับ E ส่วน R นะคะทุกคน คืออันนี้ก็คืออยู่ใน คุณสมบัติกฎของโอห์มอยู่แล้วนะคะ เป็นการหาค่ากระแสนะคะ ก็จะเป็นการแสดงคำสั่งเป็นการแสดงข้อความนะคะ your enter current เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f ตรงนี้นะคะ ส่วนด้วยเปอร์เซ็นต์ f ก็คือค่าตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ f ก็คือค่า I ก็จะมีหน่วยเป็นแอมแปร์นะคะทุกคน หน่วยตรงนี้นะคะเราจะเอา e ส่วนด้วย r e ส่วนด้วย r ก็จะเท่ากับ I ตรงนี้ก็มีส่วนนะคะทุกคนถ้าเราเรียงไม่ถูกเนี่ย มันก็จะคำนวณค่าออกมาแบบผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนๆนะคะทุกคนอ่ะต่อมาเราจะไปทำการแสดงผลเลย เราจะหาค่า ตอนนี้เรากำลังหาค่ากระแสนะคะ กระแสก็คือ I อ่ะเราก็จะใส่ I ลงไป select your menu นะคะ ทีนี้เขาถามหาแรงดัน สมมติแรงดัน อ่ะ 220 โวลต์นะคะ ตัวต้านทานนะคะ อ่ะ ตัวต้านทานก็ 15 โอห์มนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น your current เท่ากับ 220 โวลต์หาร 15 โอห์มนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 14.66666 นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะคะทุกคน ตัวสุดท้ายนะคะทุกคน เป็นการคำนวณหาค่าของ R ค่ะ คือค่าความต้านทานนั่นเอง เราก็จะยังอยู่ในคำสั่งของ if นะคะทุกคน if หรือถ้าเนี่ย ถ้าในวงเล็บนี้ อ่ะ ถ้า select เท่ากับ R ใหญ่หรือ select เท่ากับ R เล็กนะคะทุกคน แล้วก็จะใช้แสดงผลนะคะ เป็นข้อความนี้ก็จะเป็น please enter E หรือเป็นการป้อนค่าของแรงดันนะคะ please enter I เป็นการป้อนค่าของกระแสนะคะทุกคน ก็จะมีนี่เป็นเปอร์เซ็นต์ F ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ในแถวนี้ก็จะเป็นกำหนดให้เขานะคะ ในกฎของโอห์มเนี่ยก็ R ก็เท่ากับ E ส่วนด้วย I นะคะทุกคน ก็จะให้เขาแสดงผลนี้ออกมาก็จะเป็น your resistance เท่ากับเปอร์เซ็นต์ F หารเปอร์เซ็นต์ F เท่ากับเปอร์เซ็นต์ F นะคะทุกคน แล้วก็มีหน่วยเป็นโอห์มตรงนี้ก็จะ E ส่วนด้วย I เท่ากับ R นะคะทุกคน พอเราทำการแสดงผลลัพธ์อะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการนี่นะคะ ใส่ให้เขาแสดงคำนี้ออกมาก็เป็นการ goodbye นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการแสดงผลลัพธ์กันเลย ตอนนี้เรากำลังจะหาค่าของโอห์มหรือตัวต้านทานนะคะ ก็คือ R เราใส่เป็น R เล็กก็ได้ค่ะ ก็จะเขาถามหาค่าแรงดันนะคะทุกคน แรงดันก็คือ 200 โวลต์นะคะ ต่อไปกระแส 15 อ่ะ นี่ your resistance เท่ากับ 200 โวลต์ส่วนด้วย 15 แอมป์นะคะ ทุกคนก็จะเท่ากับ 13.33333 อ่ะ ไปเรื่อยๆ ก็มีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ นี่ แล้วเขาก็จะแสดงผลที่เป็นคำว่า goodbye ก็คือการจบประมาณนี้ค่ะ ในเรื่องของการใช้โปรแกรมหาค่า EIR หรือกฎของโอห์มนะคะทุกคน